นี่ก็แต่งตัวแบบที่พี่ชอบมากเลยนะ วันนี้พาไม่ใช่แค่ไม่ได้แค่สองคนนี้ข้างหลังกล้องด้วยวันนี้พามาบุกออฟฟิศนะครับหลังจากที่เราอยู่ออฟฟิศเรานานแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคนดูไม่เห็น
ใช่
ใช่
ออก
มาออฟฟิศชาวบ้านบ้างไหม
ออกมาเปิดหูเปิดตาบ้าง
ใช่
เอออยากดูเขาอยู่กันยังไงวันนี้ก็เลยมาออฟฟิศของ
ใช่ ใช่
What The Duck นะครับนี่ อันนี้มันจะเป็นร้านปิ้งย่างอ่ะ
อ่าแล้วก็แบบเห็นวิวสระว่ายน้ำ
ใช่แล้วเป็นวิวนี้ดีไหม
แล้วมีคนมาว่ายน้ำไหมครับ
เออไม่ไม่น่าว่ายได้นะว่ายได้ป่าวะ
<laughs>
ชิลที่นี่ชิลมากเลยอ่ะ พี่สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับพี่จ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สบายดีครับพี่ พี่บอลหุยนะครับ
พี่บอล
สบายดีพี่ยุ่งยุ่งไปไหนพี่ไม่ต้องหนีก็หนีสิ
<laughs>
ไม่บังเอิญจังเลยเจอพี่พี่เราทำอะไรครับเนี่ยพี่มาทำอะไรครับที่ที่นี่
โอ้ย ผมว่ามามามาขายงานครับมาขายงานใช่ขายงานวิ
ออกมาขายงานแล้วครับพี่เจอพี่ก็เพราะต้องมีคอนเสิร์ต
ใช่ครับทำคอนเสิร์ตครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเขาเล่นมีคอนเสิร์ตเดี๋ยวเล่าอะไรละเอียดให้ฟังนี่กำลัง
ได้ได้
ก็นายก็ถ่ายอะไรกันอยู่พี่
อันนี้เขากำลังถ่าย live session รวมวงอยู่เอาวงที่เรามาเล่นมาลองทำเพลงด้วยกัน
อ่า มีวงดนตรี
โอ้ยเจ๋ง
แล้วแบบ mash up กันอยู่
โซนนี้เป็นอะไรพี่ตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นร้านไอติมเก๋ๆเลยแถวนี้มันจะเป็นร้านเก๋ๆเต็มเลยร้านนี้เป็นร้านไอติมเก๋ๆหนึ่งร้าน
หรออุ้ยน่าอิจฉาน่าอิจฉาจังเลยอ่ะเดี๋ยวเดินดูหน่อยไหมร้านไอ้ตรงไอติมหน่อย
ได้ครับ
เชิญเชิญเลยครับเชิญเลยดูเชิญเลยครับเชิญเลย
รบกวนนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
ครับเชิญเลยครับเดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ What the Duck เห็นร้านนี้ป้ายนะ What the Duck Music and More นี่
อ่ะพี่โค้ดออฟฟิศเราอ่ะยังไม่มีกระทั่งป้ายชื่อเลย
จริงป้ายชื่อป้ายไฟก็ยังไม่มี
ไม่มี
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
โซนนี้โซนอะไรครับชิลเหรอฮะ
ดีแหละครับ
ที่จะกินข้าว outdoor ชิลอ่ะดูดิ
แล้วถ้าเป็นออฟฟิศเราตกดึกมาเป็นอะไร
ถ้าเป็นออฟฟิศเราเกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้
ลานเบียร์ครับ <laughs> จีกลายเป็นที่ประชุมดีนะตรงเนี้ย
จริง
มันเป็นพื้นที่สีเขียว
เราเขา เขาได้เราขโมยออฟฟิศเขาประชุมกันตรงนี้ไหม
ใช่
น่าสนใจนะน่าสนใจน่าสนใจมากเอาไปดูตรงข้างในดีกว่านี่
น่าสนใจ
อ๋อมีเราก็กินข้าวข้างในได้ด้วยใช่ไหมครับเป็นเหมือนอุ่นอาหาร
แล้วก็นี่เป็นโซนคล้ายๆแบบคาเฟ่เขา
โอ้ยน่ารักจังเลย
และตรงนี้ก็มีร้านอาหารอีกหนึ่งร้านครับ
เอ่ออันนี้
อ๋อ
อันนี้คือเวลาเรามาบ้านชาวบ้านเนี่ยเราเราต้องเราต้องยัดเส้นยัดสายเขานิดนึง
เออ ครับ
ใช่
มามือเปล่าไม่ได้วันนี้ก็เลยจัดซูชินะครับมาเลี้ยงนะครับเรา
ใช่
สมาชิกนะครับ What The Duck วันนี้จัดให้หน่อยแล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นจะบอกว่ามีพวก special item มาด้วย
มีอูนิด้วย
เออเดี๋ยวมีอูนิด้วยต้องมาออฟฟิศเขาต้องเลี้ยงหน่อยเขาจะได้อยากให้เรามาบ่อยๆ อันนี้เข้ามาที่ออฟฟิศแล้วนะครับแล้วก็นี่
อ่าอันนี้เป็นโซนออฟฟิศละ
ก็จะมีโอ้โห บกอัลบั้ม
นี่
สุดที่รักของพี่นะครับฟังทุกคืนนะครับพี่มอมนะครับ
<laughs>
นี่ห้องประชุม
พูดลอยๆพูดลอยๆ
นี่สวัสดีครับ
ไม่เอาก็
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ครับ
บังเอิญจังเลยครับโอ้โหประชุมกันอยู่เหรอครับเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
เอาเอาเอามามานี่มา
อ่าโอเคโอ้ยกำลังขายงานกันอยู่เลย
จริงเหรอพี่ขายอะไรอ่ะ
นี่ Colorist Music Fest
เฮ้ยบ้าบังเอิญ
บังเอิญบังเอิญขนาดนั้น
หลายคนนี่พี่พลหุยนะครับนี่ถ้าเจอพี่เขาส่วนมากจะมีเรื่องพวกคอนเสิร์ตแล้วอันนี้อะไรพี่อันนี้อะไร
ครับ ครับ เฮ้ย อันนี้งาน festival ทำกับนี่เรามาบ้านคุณมอยเรา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ้าวเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่
แนะนำคุณมอยเขาหน่อย เริ่มเริ่มจากไอเดียอย่างนี้ว่ามันมีโรคที่ชื่อ synesthesia เป็นโรคที่แบบว่าคนเห็นศัพท์เห็นคำเนี่ยและเห็นเป็นสีสมมติเห็นแบบใบไม้เห็นคำว่าต้นไม้ไม่เห็นสีเขียวอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ใช่สีเขียวนะเขาอาจจะเห็นสีอะไรก็ได้ไม่รู้
มีด้วยเหรอพี่มีด้วยเหรอเออเออ
เออโรคนั้นไป search เลยโรคนี้เป็นเป็นโรคแบบว่าเขาเรียกว่ามันลิงก์กันระหว่างแบบบางคนได้ยินเพลงเป็นสี บางคนอ่านหนังสือเป็นสีอ่ามันเป็นอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเข้าใจอ่าพอเริ่มเริ่มเห็นภาพ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมี linkage นี่หว่าระหว่างแบบของที่มันตั้งอยู่กับสีสันเราก็เลยคิดว่าสีสันแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเราเลยรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยจริงๆมีสีไม่เหมือนกัน
เออ เมื่อคืนเราตอนตีสามตีสี่สีพวกเราก็ชัดเหมือนกันนะตอนนั้นหูกำลังขึ้นเลย
อ่า เยอะเลย
กำลังขึ้นยาเลยนะเมื่อตีสี่โทษทีอันนี้คนละสีกันโทษทีฮะ
อ๋อแล้วก็เลยแบบก็เลยก็เลยอ่าก็เลยเอามุกเนี้ยมาเป็นมุกของการทำงานทั้งหมด
เอาโอเค
ว่าทุกคนคราวนี้ทุกคนเหมือนกับโจทย์เราก็คือไม่ใช่แบบเข้ามาถึงเข้ามาได้นะเราเราคุณเข้ามาเฉยๆไม่ได้คุณต้องหาสีตัวเองให้ได้ก่อน
เอ้ย
อ่าคุณจะเป็นสีอะไรซึ่งเราจะเข้าเว็บ
ไอ้กิมมิกเก๋กิมมิกเก๋
web-based ต้องเข้า web-based แล้วแบบว่าดูว่าคุณสีอะไรซึ่งสีก็จะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแดงก็ไม่เหมือนกัน
ผมสีอะไรพี่อย่างเงี้ยผม
เดี๋ยวต้องเข้าไปเว็บต้องไปลองดูเออว่าคุณสีอะไรว่าคุณสีอะไรมันจะมี
เออเออเออน่าสนใจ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 
test ให้คุณดูว่าคุณคนยังไง
เฮ้ยจริงเหรอลองได้ป่ะ
ผมว่าอย่างคุณต้องเป็นสีแบบ สีชมพู
โอโรสโอโรสอะไรอย่างเงี้ยสีโอโรส
โอ้โห ชมพูหวานแหววอะไรอย่างงี้ไหมไม่รู้เออเดี๋ยวเรารู้อ่ะ
ไม่รู้เออน่าสนใจกิมมิกดีกิมมิกดี
นี่คืองาน Colorist ใช่ก็
นี่คนละเลย
ทุกคนจะมีสีไอ้ข้างล่างนี่คือสีแต่ละวงเลยแต่ละวงก็จะมีสีแปลกๆของตัวเองทุกปีมันจะมีแบบสมมติ Pantone มันจะมีสีของปีนี้เราก็เหมือนกันเรามองสีนี้เป็นวงดนตรีก็จะมีสิบวงที่เรา
ใช่
Color of the Year ปีนี้เราคัดมาแล้ว
สิบวงสิบสี
สิบวงสิบสีดูอย่างต่อเนื่องเย็นๆสบายๆไม่ต้องไปนั่งหาวงไหนอยู่ไหนกี่โมงไม่ต้องเลยมายาวรวด
อ่า จบเลยชิวๆเออสักหกเจ็ดหก
จบเลย ออกไปมึนด้วยสบาย
หกเจ็ดแบนหกเจ็ด
เออเจออะไรอย่างนั้นคุณหมอว่าไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ผมแอบดูไปแล้วจริงๆอยากให้พี่โค้ดลองดู
แอบดูไปแล้ว จริงๆเราแอบเราทำนี่มาด้วยเราทำกล้องมาให้ดู
ก็ดูไหม
วี อาร์ มาให้ดู
ขอลองได้ไหมพี่เอาโอเค
อ่ะขอลองหน่อยมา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  เออ
ใส่ยังไงอะ
อ่า
เดี๋ยวเข้าเข้าไปได้เลย
อย่างนี้เหรอครับ
ลองหน่อย
ค่ะแล้วขออนุญาตค่ะ แน่นแน่น
ครัวผมโตอะครับอุ้ย
มองเห็นแล้วใช่ไหม
มองเห็นแล้วครับ
นี้ไว้เป็นตัวควบคุมค่ะ อันนี้ของมือขวาค่ะ
เฮ้ยมือเฮ้ยมือ
ใช่ใช่มือมือมือพี่นิ้วโป้งไว้ตรงนี้
เฮ้ยผมโดนตัวอะไรไปเนี่ยโอ้ my god
มือสั่นนะเมื่อกี้
เอาติดเหล้าเฉยๆครับ
หมุนตัวได้ค่ะ หมุนมองไปรอบๆงานได้เลย
อ่าโอเค
ประตูลุกเล่าประตูคอนเสิร์ตหน่อยเข้าดูคอนเสิร์ต
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูคอนเสิร์ตใช่ค่ะ
นั่นเหรอพี่นั่นเหรอ
อันนี้ installation หลักอ่านี่เข้าคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่ ตรงไปเลยค่ะ เข้าเข้าไปในโซนคอนเสิร์ตก่อนก็ได้
เฮ้ยเก๋มากเลยอ่ะพี่
อ่า อันนี้จะเป็นเวทีคอนเสิร์ตของเรานะคะ
ว้าว
อันนี้เดฟเล่นอยู่เดฟเล่นอยู่
ขอจับมือหน่อยครับ
อ่า
ตามตามไม่ได้ตามไม่ได้ต้นทีอ้าวประมาณนี้
เออตอนนี้แหละประมาณนี้แหละ
อ้าวไปไหนมาแล้วคนโอ้ยตรงนี้ เฮ้ยพี่งานพี่สุดยอดเลยอ่ะอ้าวประมาณนี้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ
วันไหนครับงานยังไงจัดเมื่อไหร่
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับก็จัดตั้งแต่บ่ายโมงมาเลยมารอเลยยาวไปถึงแบบสี่ทุ่มอ่าเราจะครบทุกวงดูอิ่มอิ่มอิ่มแล้วแบบได้ถ่ายรูปได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้เจอเพื่อนใหม่
ครับ แน่นอนแล้ว
อ่านี่ที่อยากได้
แล้วศิลปินบอกก่อนว่าศิลปินค่ายนี้เขาไม่กลับมาง่ายๆ
อ่าคนนี้
เขาเล่นเสร็จสมมติเขาจะเดินเล่นกันนะครับคุณก็มีสิทธิ์กระทบไหล่ศิลปินนะครับ
ได้เจอศิลปินทุกคนสิบคน
ชนไปชนมากันอ่า
เดินเล่นอยากอยากให้เขาแบบจริงๆอยากให้ศิลปินตรงนี้เขาได้จอยกันด้วยเหมือนที่เขาแอบเล่นเพลงด้วยกันด้วยอ่าเขา
ครับ
mix เพลงกัน
เออน่าสนใจน่าสนใจเมื่อ กี้ผมผมแอบเละๆละมีการแจมมันอยู่
mash up อ่า แจมกันมีการแจมกันก็เดี๋ยวได้เห็น
น่าสนใจขายที่ไหนนะครับขายผ่านที่ไหนครับพี่ ขอโทษขอโทษนะพี่
อะไรนะ ครับ
อีเวนต์ป๊อปครับอีเวนต์ป๊อปอีเวนต์ป๊อป
อาอีเวนต์ป๊อปไปจองกันได้ ดีเลยครับฝากอ่ะพี่จะอ่ะเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ
อ้าว อ้าวฝากหน่อยฝากหน่อย
ก็
สู้เขา
ก็ฝากงาน Colorist ด้วยนะครับผมก็ผมผมคิดว่าเป็นหนึ่งในงานที่แบบน่าไปในปีนี้มากๆนะครับ
ครับผม
ผมเพิ่งฟังแบบ present เต็มๆเมื่อกี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะที่จะได้
เออดูน่าไป
ที่จะได้ไปทำอะไรแบบนี้แล้วก็อย่าพลาดกับโอกาสแบบนี้ครับผม
อ๋อดีอ้าวเล็บหน่อยครับ
เอาอะไรไปครับ
เอาได้เลยครับ
ครับ ก็
ที่สามเหรอวะ
ก็ Colorist นะครับ ก็เป็นงานที่อ่ะทุกคนเนี่ย ปกติเวลาเราจะเลือกไปดูคอนเสิร์ตอ่ะแต่ละวง สิบ วงอาจจะต้องแบบกระจายไปหลายคอนเสิร์ตเนาะแต่ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่อ่ะรวม สิบ วงที่ว่าคุณต้องดูในปีเนี้ยมาให้หมดแล้วฮะซื้อบัตรงานเดียวได้ดูหมดเลยครับ สิบ วงครับ
ก็เป็นงานที่เหมาะสำหรับคนโสดมาก
จริง ผมเชื่อผมเชื่อเลยเหมาะจริงๆ
นะ จ้า นะครับก็แนะนำนะครับใครที่แบบว่าไม่มีแฟน <laughs> ไม่ใช่ขายทางนี้เฉยเลยก็ไปดูนะครับแบบว่าสิบวงคุณภาพแน่นอน
อ่าครับผม
นะครับ
จะบอกว่าไม่ใช่แค่นี้เพราะว่าวันนี้ผมแอบเอาซูชิมาซูชิบาร์มานะฮะแล้วก็เอ่อ บอกก่อนว่าอูนิเนี่ยมีประมาณสองกล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครช้าเนี่ยอูนิมันจะหมดก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญไปกินข้างล่างกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเจอที่งานนะ ผมจะไปแต่ถ้าเจอผมตอนนั้นก็ผมอาจจะอยู่อย่างนี้นะไอ้ยนายเราชอบเพลงนายมากเลยนะ แซวเล่นขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากครับรอไปดูงานนะรอไปดูงาน ตอนนี้ก็ได้ทำภารกิจที่ต้องการแล้วคือได้เลี้ยงข้าวชาว What The Duck นะครับซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เริ่มกินกันละนี่บรรยากาศดีไปไปดูหน่อยวันนี้มีอะไรบ้างนี่ อ่ะอยากกินอะไรเอาเลยเหลืองเอาอะไร พี่แนะนำนะมีอูนินี่นะเนื้ออูนิเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย อันนี้จากร้านอะไรครับ
อาบูชิค่ะ
อาบูชิใครดูอยู่นะครับอาบูชิรับรับออกงานนะครับงานตรงงานแต่งงานอะไรเชิญนะ เชิญเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย ตัวแทนของของทีมบ้านเราหน่อยนี่อะไรคุณแถวนี้อะไรนี่
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่รอคอย
ดูหน้าเดี๋ยวอิ่ม
เมื่อกี้บอกอะไรได้แล้วค่ะรออูนี่แป๊บนึง
นั่งรออยู่นานมากแล้วอะ รอมัน
เอาซะหน่อยซะหน่อยอูนี่ซะหน่อย
อูนิกะอิกุระค่ะ
หนึ่ง
ไปต้องมีสักช็อต
อายเนี่ยเวลาเจออย่างอื่นไม่ยิ้มนะแต่เจอของกินกับแจ็คสันหวังเนี่ยสองอย่างเนี่ยทำให้เขายิ้มได้อูนี่
นะ
กินแล้วยิ้มกับแจ็คสันหวังอะไรทำให้ยิ้มกว้างกว่า
เข้ากัน
เบียดเบียดเอาแจ็คสันแจ็คสัน พอได้มามาออฟฟิศชาวบ้านแบบมาเลี้ยงเขาสนุกดีเหมือนกันเนาะ
สนุก
มีออฟฟิศไหนอยากให้เราไปเลี้ยงอีกบอกได้นะครับเดี๋ยวไปบุกไปเลี้ยงให้
คอมเมนต์มาเลยจ้ะพร้อมเมนูพร้อมเมนู
คอมเมนต์มาหน่อย คุณอยากเช่นออฟฟิศ
ขอเมนู
คุณคือออฟฟิศ A คุณอยากกิน B คุณพิมพ์มาเลยใช่ไหมเช่นเอ่อออฟฟิศนี่อยากกินอะไรบอกเดี๋ยวให้เหลืองกับมอสไปช่วยอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวไปนั่งกันวันต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณร้านอาบูชิด้วยนะครับนี่ใครสนใจติดต่อไปออกงานก็เชิญคุณภาพดีมากจริงทีมงานเราการันตีเนาะเอ้าไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อืม